โอเค เรามาเริ่มกันเลยเอ๊ะเปิดคลิป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานปัจฉิมของโรงเรียนม่วงสามสิบอมรวิทยานะครับผม
นักเรียนชั้นมสามมหกนะครับหันหน้ามาทาง ศาลพระภูมินะครับ
เป็นงานปัจฉิมของน้องๆม สาม และพี่ๆม หกครับผม
มึงก็มสาม
ที่จะจบปีการศึกษา สองพันห้าร้อย เท่าไหร่อะ
หกสิบหกของเราจบหกหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รอเลย
ในครั้งนี้เป็นงานที่
โมตัสสะภะคะวะโต
ร้อนมาก
ไปกันต่อ
แต่ว่า แต่ว่าเราต้อง
ไปไปเรา
ภูมิสมิง
ไม่ต้องสำรวมหน่อย
เออสำรวมหน่อย
ทิสาภาเก
นี่ยังไหว้พระอยู่นะ
สันติภุมมา มหิทธิกา
เดี๋ยวให้ดูบางช่วงบางตอนนะครับ
เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการ
โอ้คุณดู รอบๆนั่นสิ แต่มันฝูง people นี่นะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ
ทำไมมันเยอะอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
ขบวนเกียรติยศนะครับเพื่อรับดอกไม้
ตอนนี้เรากำลังจะเอาของของฝากเล็กๆน้อยๆจากน้องๆหนูๆจ้ะ โอ้ ลิงเข้าเฟรมนี่เหี้ย ไปแถวนู้นไกลๆเลย ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปเดินขบวนเอาของเฮ้ยคุณพีทครับ คุณพีทครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม
ว่า
อ่ารู้สึกไงกับปัจฉิมนี่ครับ
ร้อนครับ
อ่าหกทับหนึ่งหกทับหนึ่งนะครับคุณเลยนะครับ
ไม่น่าจดจำด้วยไอ้เหี้ย
มามามหกทับหนึ่งอยู่ไหน ลงมาเลยลูกอ่า มาสองแถวครับ
ตายใช่ไหม
อุ้ย
ต่อด้วยหกทับสอง อ่ามาเลย หกทับสองมาครับหกทับสองมาเลยครับ อ่าหกทับสองมานะครับ
อุ้ย
อ่าสองแถวครับสองแถว
เอ๊ะต่อ
อ่าเธอเธอจะรอบซ้ายขวานะครับ
คืออ่า
อ่า
ในอ่ารอบเช้าเป็นอ่าเป็นพิธีทางพระพุทธ
ครับหกทับสามต่อเลยครับหกทับสามต่อเลย
พุทธศาสนานะและในช่วงบ่ายเป็นอ่ากิจกรรมของโรงเรียนที่จัดให้
นะครับต่อเลยต่อเลยครับหกทับสาม อ่านะครับ
คนปัจฉิมนะครับผม
โอเคครับไปกันต่อ
อ่าทีนี้นะครับ ที่สามโรงเรียน
พี่จักรพี่จักร
นะครับโรงเรียนปัจฉิมนิเทศในวันนี้นะครับอ่าแล้วก็โปรไฟล์ซีนะครับของโรงเรียนม่วงสามสิบอำเภอวิทยานะครับผม
ซึ้งกินใจสุดๆไปเลย มีดอกกัญชากูด้วยดอกหนึ่ง อ๋อ
อ่า สามารถกระจายการไปอยู่ในแต่ละกลุ่มได้เลยนะครับผม
เอ้าพี่วัดครับออกกล้องหน่อยครับ
สภาพ นะ
อ่านะครับการศึกษาก็เป็นการ มีนะครับเป็นการนะครับความประทับใจนะครับตอนนี้นะครับ
ตัวกี่ป้อมเหี้ยเกือบตายอ่ะ โอ้โหจะรอแล้ว
ใจเย็น
กูจะร้องไห้อ่ะ อืม
ตอนนี้แต่ละสีนะครับคุณครูไม่ได้ยินว่าเราจะไม่มีอะไรนะครับแต่ที่จริงๆแล้วคือที่ของเราที่ฝันนะครับอยู่ที่ที่วัฒนธรรมตอนนี้นะครับ เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆนะครับในที่ Studio ที่นะครับเป็นกิจกรรมดีนะครับอ่าตอนนี้สีเขียว
สูหญิงหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้สีเขียว
อ๋อครีมกูยังมันมีรอยลอกปะ
ไม่เพื่อน
ไอ้เฮียลุงถ่ายไหมเนี่ย
เป็นอยู่แล้ว
ไม่จะดูป่ะ คนกดใจเท่าไหร่
บ่สนบ่กดก็แล้วของกด
คนติดตามอะไร คนติดตามอะไร
หกร้อยกว่า
เอ๊ะ เพลงโคตรลาว ลาวพ่อของคนไทย เออ
มึงก็ถูกที่มันพูดนะ
ได้ไหมได้ไหม ตัวให้ตัวละตัว
เฮ้ยที่อยากอยากแนนตอนมากเลย
หางตัวเอกับตัว ล่าง
โอ้พระสงฆ์นะเป็นฝูง people มีแรงงาน people เต็มเลยอ่ะ โอ้ my god ข้างล่าง ฝูง people ว้าว ตัวตึงทั้งนั้นเลยอ่ะยังไงดีเนี่ย
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมันนานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ใน ส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง มาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ